黄金世代には絶対に負けない。
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกมกัปตันซึบาสะ Dream Team นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับ แน่นอนตัวใหม่มา ทำอะไรล่ะ วิเคราะห์นั่นแหละฮะ แม้ว่าตัวละครใหม่นะครับ จะมีเพียงแค่หนึ่งตัวละครนะครับ แต่ว่าวันนี้ครับ ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด เข้าไปแล้วของเดือนนะฮะ แล้วก็เดือนนี้มันมีแค่ ยี่สิบแปด วันนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ
ミッション達成まで前進するわよ。
เมื่อใกล้เวลานะฮะ ใกล้เวลาปลายเดือนครับ
達成おめでとう。
ผมก็จะไม่พลาดนะฮะที่จะมาเดาครับ
ミッション達成まで前進するわよ。達成おめでとう。
เดาตัวละครดรีมเฟสครับ ประจำเดือนสองนะฮะ รอบที่แล้วครับผมเดาไบรอันคัฟฟอร์ด กายูเซียส แล้วก็อิชิซากินะฮะ สรุปอิชิซากิมาแล้วครับ ไบรอันไม่มาจริงดิ ไม่มานะฮะ ไบรอันคัฟฟอร์ด แต่เป็นอิชิซากินะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าคราวนี้นะครับผมจะเดาได้แม่นยำมากขึ้นหรือเปล่านะฮะ เพราะว่ารอบที่แล้วรู้สึกว่าผมจะเดาอิชิซากิเป็นเต็งสามเนาะ ก็ผมว่าน่าจะเดากันเหมือนเหมือนกันแหละคล้ายๆกันว่าใครจะมา เนาะมันควรจะมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว แต่ก็ไม่มานะฮะ แต่ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ วันนี้ครับผมจะมาวิเคราะห์ตัวละครนี่นะฮะ เฮ้ยผิด จิ้มผิดจิ้มผิด โทษที โทษที เกียวงะโดจิโร่นะฮะ เกียวงะโคจิโร่นั่นแหละ พี่ฮงของเราเองครับ ออกมารอบนี้นะฮะ เรียกได้ว่า อ่าผมสรุปคร่าวๆเลย วัยรุ่นฟู้ดเกรด ตัวละครเกรดอาหาร ก่อนวิเคราะห์เลยแล้วกัน วัยรุ่นฟู้ดเกรดนะครับสำหรับพี่เฮียวงะนะฮะ ฟู้ดเกรดยังไง เราไปดูกันครับสำหรับเฮียวงะโคจิโร่นะฮะ รอบนี้ครับมาเป็นสีแดงครับ และเป็นตัวทีมชาติด้วยครับ ไม่ใช่สโมสรฮะ ยุคนี้เขาฮิตสโมสรกันเนาะ ขนาดแผนที่ไฟล์เนี่ยเป็นสโมสรเลย รอบนี้มาเป็นทีมชาตินะฮะ แน่นอนว่าเฮียวงะเนี่ยถ้ามาก็ตำแหน่งเดียวแหละครับ กองหน้านะฮะ กองหน้าบ้ายิงครับ สายพละกำลังนะ Rising Sun ญี่ปุ่นครับสำหรับเฮียวงะนะครับ <coughs> ออกมานี่เรียกได้ว่าค่อนข้างน่าผิดหวัง คือเราก็พอรู้อยู่แล้วว่ามันจะไม่เก่งเท่าตัว Super Dream Fest อยู่แล้ว แต่มันก็ควรเป็นอะไรที่แตกต่าง เช่นตัว Super Dream Fest มันเป็นสีเขียวเนาะ ตัวนี้มันเป็นสีแดง ก็น่าจะแบบมีจุดเด่นบางอย่างออกมาบ้างครับ แต่ก็ไม่เลยนะฮะ เอาง่ายๆเลยคือไม่เลยนะฮะ ทำไมเน็ตช้าจัง สักครู่นะฮะ วันนี้ผมไม่ได้เอาเครื่องขยายสัญญาณ Wi-Fi ลงมานะครับ เอาไปให้เบียร์ใช้อยู่ นั่นไง กูว่าแล้ว โอเคมาแล้วฮะ ขอไปที่ให้รอนานนะครับ เดี๋ยวนะครับ มาพร้อม stamina หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ถือว่าไม่เก๊ครับ เอ่อ stat ที่ผมคำนวณไว้ เดี๋ยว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 ที่ถูกแน่เลย คำนวณไว้เจ็ดหมื่นหนึ่ง นี่กูบวกเลขผิดใช่ไหม <laughs> ขอโทษด้วยแล้วกัน ขอโทษด้วยแล้วกัน stat ครับ หกหมื่นหนึ่ง ครับ เยอะยังกับลงเลขผิด stat หกหมื่นหนึ่ง ครับ โอ้โห ไม่น่าใช้ ไม่น่าใช้ครับ stat เบื้องต้นนะฮะ มาพร้อมท่าใหม่ครับ ก็เป็นท่าชิงคู่กับซาวาดะนะฮะ แรง สี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับ แล้วก็ลูกยิงสายฟ้าไร้เทียมทานนะฮะ แรง สี่ร้อยเก้าสิบ ครับ ก็ถือว่าเป็นท่าที่ยิง ยิงที่ดีท่าหนึ่งเลยนะ แต่ว่ามันก็สู้ท่าของตัวใหม่ไม่ได้นะฮะ นี่นะฮะ ใช้คู่กับซาวาดะทาเคชินะครับ สำหรับท่านี้ครับ ก็ถ้าใครไม่มีซาวาดะสีฟ้าก็แน่นอนว่าใช้ยากแน่นอนฮะ ตัวนี้ครับแน่นอนว่าจุดเด่นมากที่สุดก็ต้องเป็นยิงอยู่แล้วครับ เพราะว่ากองหน้าบ้ายิงอย่างฮงนะฮะ stat ที่สูงที่สุดก็ต้องเป็นยิงทุกรอบครับ ยิงโดดเด่นที่สุดครับ เลี้ยงบอล งั้นๆ ส่งบอล ธรรมดา แย่งบอล ตัดบอล อ่อนแอครับ stat ค่อนข้างอ่อนแอและยวบยาบมากครับ ยกเว้น stat ยิงนะฮะ ตัวนี้ครับมีความสามารถ ห้าทับยี่สิบสาม นะฮะ ทีม skill ญี่ปุ่นสีแดงนะครับ หลายคนก็อยากได้ทีม skill เนาะ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นทีมญี่ปุ่นแม้คุณจะเล่นญี่ปุ่นแกนสีแดง คุณก็ไม่ควรใช้เหี่ยวงะตัวนี้ เพราะว่าเล่นทีมญี่ปุ่นก็ต้องมีอิชิซากิเนาะ มีเหี่ยวงะ มีวากา เหี่ยวงะ เอส ดี เอฟ แล้วก็วากาเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะลงทับกันไม่ได้นะฮะ skill ติดตัวครับ เมื่อเจอกับผู้เล่นต่างชาตินะฮะ บวกพลังสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ประกบคู่นะฮะ มีโอกาสเรียกทาเคชิเข้ามาช่วยนะครับ ต้องประกบคู่คนเดียวด้วยนะฮะ และถ้ามีผู้เล่นสายพละกำลัง สาม คนขึ้นไปนะฮะ บวก สามจุดห้า โล่ สามจุดห้า ใช้ความอึดน้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ และเทพอ่านทาง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เทพอ่านทางใช้กับ พลังยิงไม่ได้นะฮะ เมื่อถึงโก เทพอ่านทางจะไม่ทำงานนะครับ สุดยอดมือโปรอ่านทางชนะนี่แหละ มาคำนวณพลังยิงกันดีกว่าครับ สำหรับฮงนะฮะ วัยรุ่นฟู้ดเกตนะครับ สำหรับฮงตัวนี้ ถ้าเจอกับโกที่เป็นญี่ปุ่น เออถ้ามึงเจอวากา <laughs> เอาพูดพูดอย่างนี้ดีกว่า ช่วงนี้วากามันฮอตชิตนะฮะ ถ้าคุณเจอวากานะครับ passive จะไม่ทำงานครับ จะทำให้เฮียวงะยิงแรงอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ครับ ผมไม่ได้พูดถึงว่ามันยิงใครไม่เข้านะ มันไม่ใช่แค่ใครยิงใครไม่เข้า ถ้ามันเจอญี่ปุ่นอ่ะมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยดีกว่า ชิ่งก็ไม่ได้ ยิงฝ่าก็ไม่ได้ เลี้ยงก็ไม่ได้ คือมึงเสียบอลเลยดีกว่า แน่นอนครับ บ่อน้ำมันนะฮะ บ่อน้ำมันที่แท้ทรูครับ ต่อให้ต่อให้ใช้ท่าใหญ่ยิงก็เบาหวิวครับ ตัวนี้ครับมีทีเด็ดก็คือเมื่อเจอกับผู้เล่นต่างชาตินะครับ จะบวกพลังสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ต้องมาดูกันที่ตรงนี้นะฮะว่ามันจะยิงโกต่างชาติได้หรือเปล่านะครับ ยิงแรงอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย นะฮะ อืมกูเอาอิชิซากิไปประกบก็รู้เรื่องแล้วนะ เอาคาวมาร์กก็จบละ สีฟ้า เจอสีแดงสีแดงเจอสีฟ้าก็จบละ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ ไม่ได้เยอะครับ จะแรงขึ้นแสนจริงๆ ก็ต้องใช้ท่ายิงตัวดรีมนะฮะ ตัว เอส ดี เอฟ ครับ จะแรง หนึ่งแสนสี่พัน ก็ไม่ใช่ตัวเลขที่หวือหวาอะไรมากมายนะฮะ มันไม่เกี่ยวกับตัวเลขด้วยซ้ำ คุณมีตัวซูเปอร์ดรีมเฟส คุณจะให้ไอ้เฮียนี่กินเหรอ มันมันก็ไม่ใช่ป่ะ เอาง่ายๆนะฮะ โคตรง่อยนะฮะ ชิ่งก็ลำบาก เกมรับอุบาท เลี้ยงกากและก็ยิงไม่แรงด้วย ยิ่งเจอตัวญี่ปุ่นเนี่ย เรียกได้ว่าเสียบอล ถ้าเจอตัวญี่ปุ่นประกบนะฮะ เสียบอลแน่นอนครับ หรือถ้ากองหลังญี่ปุ่นมาประกบเพื่อส่งบอลทำเกมขึ้น ตัวนี้ไม่มีทางสกัดได้แน่นอนฮะ เพราะฉะนั้นครับ ตัวนี้ครับเป็นวัยรุ่นฟรูตเกตอย่างแท้จริง กดเพื่อเอาท่าชิ่งกับซาวาดะนะฮะ ซึ่งผมพูดตรงๆนะฮะ แม้ว่าท่าชิ่งของมันจะแรงแรงมากกว่าท่าคู่กับซึบาสะ แต่คือคุณชิ่งกับซึบาสะก็ได้ป่ะ คุณเล่นทีมญี่ปุ่นเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องมีซึบาสะแล้วอะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมิซากิก็ชิ่งไม่ได้ใช่ไหม เออ ก็ไม่รู้ว่าทำออกมาทำไม แต่ก็นะ <laughs> เผื่ออยากได้ท่าชิ่งแรงๆกับซาวาดะนะฮะ เรียบร้อยไปนะฮะวัยรุ่นฟู้ดเกรด ออกมาได้น่าผิดหวังถึงเราจะไม่ได้หวัง ไม่ได้หวังอะไรมันมากเนาะ แต่ก็คือมันเหี้ยกว่าที่คิดอะ มันแย่กว่าที่คิดนะครับสำหรับตัวนี้ ทำให้ตัวนี้ครับ เป็นตัวละครที่คุณควรข้ามนะฮะ เก็บดีมบอลไว้ครับ มันไม่ได้มีค่าอะไรเท่าไหร่นะฮะสำหรับเจียวงะชิ่งนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงที่สองนะฮะ ก็เดาตัวดรีมเฟสครับ ก็เป็นประจำทุกปลายเดือนนะฮะ ที่เราจะต้องมาพูดคุยนะฮะ แล้วก็เดาสุ่มเดาถัวนะฮะ ตามข่าวลือบ้าง ตามคนอื่นวิเคราะห์กันบ้าง และตามที่ผมคิดไว้บ้างว่าตัวไหนจะเป็นดรีมเฟสนะฮะ แต่ก่อนจะเข้าสู่ช่วงนั้นนะฮะ ก็อย่าลืมร้าน The Hunt Shop Game Mobile ครับ รับบริการเติมเกม Captain Tsubasa Dream Team นะฮะ และเกมอื่นๆอีกมากมายครับ ร้านนี้นะฮะ เติมเงินนะฮะ เติมเกมด้วยบัตร gift card ครับ ทำให้ถูกกว่าเติมเองนะฮะ และตอนนี้นะครับ บัตร gift card ก็ถูกลงด้วยนะครับ จะทำให้เติมถูกยิ่งขึ้นครับ นอกจากเกมกัปตันซึบาสะนะฮะ ตามนี้เลยฮะ เพียบครับ ยังเกมยังเติมเกมอื่นๆอีกมากมายฮะ ติดต่อได้ที่ คิว อาร์ Code นะครับ ตรงหน้าจอเลยครับ สแกนเลยครับ ติดต่อง่ายดายมากนะฮะ ต่อมาครับ ร้านรับฟาร์มดีมบอลนะฮะ ก็ของแอดมินพานุนะฮะ ฟาร์ม story เนื้อเรื่องนั่นเองครับ สามร้อยห้าสิบ บาท สามวันจบได้ หนึ่งพัน ดีบอลครับ อีเวนต์นะครับ วิ่งควายนะครับ สามร้อย บาท สองวันแลกได้ทุกอย่างนะฮะ และเรส สองร้อย บาทครับ ก็แอดมินพานุนะฮะ เป็นแอดมินจากเพจหลักนะครับ ผมบอกได้เลยว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ทั้งสองร้านนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คุณสามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่ description ด้านล่างนะฮะ รวมถึงร้าน ไอ ดี ดองบอลของผมด้วยนะฮะ อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะฮะ เออผมยังไม่ได้ปรับภาพนะครับ แต่ราคาเดิมนะครับ ราคาเดิมครับ แต่ดีมบอลนะครับ คุณบวกไปได้เลยครับ อย่างละสองร้อยนะฮะ อย่าง อย่างละสองร้อยนะฮะ ดีมบอลมากขึ้นครับ ราคาเดิมนะฮะ พูดถึงดีมเฟสนะ รอบที่แล้วมาเป็นอิชิซากิ เอาจริงๆผมเก็งไว้ว่าเป็นไบรอันคาฟอร์ดแน่นอน เอ่อ พอเป็นไบรอันคาฟอร์ดเนี่ย <coughs> เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นตู้ฮอลแลนด์นะ ทำให้ผมคิดได้ว่า เออ เนื้อเรื่องฮอลแลนด์มา ตัวฮอลแลนด์มา มาทั้งกระทั่งพี่โดแมน คือพี่ลืด จุน มาหมด แต่ไม่มาครับ ไคฟอร์ดไม่มานะฮะ เดือนนี้ครับ มีใครที่ผมคิดว่าน่าจะมากันบ้างนะฮะ อิชิซากิออกไปแล้วนะฮะ แป๊บนึงฮะ ผมเอาตัวอักษรขึ้นก่อนแล้วกัน อืม สี่เต็งครับ มาดูกันที่เต็งสี่นะฮะ อาจจะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะ เซอร์ไพรส์ครับ เพราะว่า ผมคิดว่าตัวนี้จะมานะฮะ อาจจะมาเป็นตัวสโมสรนะครับ มาคัสบวกเชสเตอร์นะฮะ อาจจะมาเป็นแพ็คคู่สโมสรนะฮะ สำหรับทีมเฟสเดือนที่สองนะครับ ก็เป็นไปได้นะฮะ คุณอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ เฮ้ย มันยังไม่มีข่าวเลย มาคู่แม่งเลย ก็มาคัสเชสเตอร์นะฮะ ถ้าจะมาก็เป็นสโมสรเบรเมนนั่นแหละ ซึ่งถ้ามาเนี่ย มันก็น่าสนใจทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเชสเตอร์มันก็เป็นตัวทำเกมจ๋าเนาะ อาจจะเป็นแบบว่าคล้ายราฟาเอลยุคใหม่ก็ได้ แบบโหดสุดๆไปเลย ส่วนมาคัสก็แน่นอนครับ เทพมงนะฮะ ถ้ามานี้ต้องมงแรงหูดับตับไหมแน่นอนครับ ก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างแบบพิเศษหน่อย ต่อครับ ต่อมาครับ มาดูอันดับสามนะฮะ ก็เป็นตัวละครญี่ปุ่นนะฮะ กองหลังญี่ปุ่นครับ ทำไมกูถึงคิดว่าอิกาวะจะมาวะ ไม่แน่นะฮะ เมื่อกี้ก็ลายญี่ปุ่นอาจจะออกสองเดือนติดก็ได้ อิกาวะนะฮะ อาจจะมาเป็น Dream Fest เดือนนี้ก็ได้ ก็เป็นตัวละครญี่ปุ่นตัวเดียวใน list ของผมที่ผมคิดว่าอาจจะมานะฮะ เอ่อ มาเป็นขับสโมสรไหน ผมก็ไม่รู้นะ แต่มันเป็นตัว next dream อะ ถ้ามันออกมาเป็นเวอร์ชัน next dream มันก็เป็นสโมสร ถ้าออกมาเป็นเวอร์ชันทีมชาติ มันก็ เป็นใส่เสื้อญี่ใส่เสื้อญี่ปุ่นปกติ ซึ่งถ้ามาเป็นสโมสรเนี่ยตัว next dream มันก็อิกาวะก็เป็นตัวละครที่ดังตัวหนึ่งนะ ก็เป็นไปได้นะฮะ ที่จะติดทีมยุโรปตัวใดตัวหนึ่ง ทีมใดทีมหนึ่งนะฮะสำหรับอิกาวะครับ เบอร์สองครับ ผมก็ยังทิ้งดิ่งนะฮะ กายูเซียสครับ มันควรจะมานะ มันควรจะมาเป็นสีฟ้าด้วย กายูเซียสครับ ควรจะมาเป็นโกลดีเฟสนะฮะ เอ่อ โกลดีเฟสต่างชาติ ออกมาแล้วสองตัวเนาะ เอ่อ ซาลินัส ซาลินัสกับ มุลเลอร์ แต่ว่าทั้งสองตัวไม่ใช่เป็นต่างชาตินะฮะ ก็ยังไม่มีตัวไหนนะครับ ที่เป็นตัวระดับ top tier สโมสรนะฮะ เพราะว่า buff ทีมเนี่ย บางคนก็ใช้ buff ทีมสโมสร คุณใช้โกต่างชาติก็จริง เล่นทีมต่างชาติก็จริง มันไม่ได้ buff อะไรเงี้ย กายูเซียสครับ ถ้ามาเป็นตัวสโมสรเรอัลมาดริดก็จะน่าสนใจอย่างมากครับ เพราะว่าโกมันน่าสนใจเสมอ เออน่าสนใจว่าจะโดนยิงง่ายหรือเปล่านะ ส่วนใหญ่มาชอบโดน buff ครับว่าจะแตกจะแตกนะฮะ และตัวสุดท้ายครับก็แน่นอนครับ เต็งหนึ่ง ถ้าเดือนนี้มึงไม่มานี่กูน่าแหกนะไคฟอร์ดครับ มันควรมาแล้วนะสำหรับคลับฟอร์ดครับ ไบรอันนะฮะ ตัดสินใจอยู่ต่อที่อาร์แจ็คนะฮะ เอออดดูเสื้อแมนยูเลย <laughs> สำหรับคลับฟอร์ดเนี่ยอาจจะ delay มาในเดือนนี้นะฮะ ก็แน่นอนว่าทั้งสี่อันดับเนี่ยอาจจะมีการหลุด rate นะครับ ก็เหมือน gacha นะครับ กดยังหลุด rate ฮะ ผมเดาก่อนตั้งเจ็ดวันนะฮะ ก็อาจจะหลุด rate ก็ได้ ส่วนตัวละครข่าวจริงๆที่จะมาว่าอาจจะรู้ว่าเป็นตัวไหนเนี่ย ก็คงจะเป็นวันศุกร์ฮะ วันศุกร์วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็คงไม่พลาดหรอกครับ ที่เราจะรู้ตัวละครรวมถึงความสามารถคร่าวๆ เช่นพวก passive อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ ก็ ถ้าวันนั้นมาถึงนะฮะ ก็ลองมาย้อนดูได้ครับว่าไอ้ที่ผมเดาเนี่ยถูกหรือเปล่านะฮะ ทั้งสี่เซตนะฮะ ผมอยากให้ตัวไหนมามากที่สุดแน่นอนครับ มาคัสเชสเตอร์วะ <laughs> ไม่ใช่กายูเซียส ไม่ใช่คับฟอร์ดละ มาคาเชสเตอร์มันน่าสนนะ รอบที่แล้วมาเป็นแพ็คคู่ รอบนี้ก็ไม่แน่นะ สองตัว สองคนนี้นะครับ ตัวเขาติดกันนะฮะ อยู่ทีมเดียวกันครับ มาทีไรชอบมาเป็นแพ็คคู่กันนะฮะ support กันด้วยเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปหรือไลฟ์ถัดไปครับ แน่นอนว่ากิจกรรมมากมายนะฮะ เอ่อ กิจกรรมที่ให้สู้กับ ผู้เข้ารอบ สิบหก คนเนาะ จบวันที่ ยี่สิบแปด วิ่งควายนะครับ จบวันที่สาม วันที่สี่เนาะ เดือนสาม ก็จริงอยู่ที่มันยังนานนะ แต่ถ้าเกิด ทำตัวแบบผมแบบไปเล่นสามวันสุดท้าย สุดท้ายก็ต้องไปจ้างแอดมินพานุวิ่งนะฮะ <laughs> ขี้เกียจ ไอ้คนขี้เกียจ เอาไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ